ได้รับเป็นนายกทุกปีนะ ถึงจะได้รับเป็นนายกทุกปีก็ได้งบนี้ก็มาปีนี้ถึงได้มาวันนี้ครับ
แนะนำตัวอีก
แนะนำตัวหน่อย อดีตอันนี้อดีตนายก
เชิญเชิญเชิญ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อดีตนายกคม
อดีตนายกณัฐวัฒน์ครับ
ณัฐวัฒน์จราเฉลิมอาชีพเขาก็คือ
เกี่ยวกับเครื่องช่างครับ
เอ่อ
วันนี้ท่านนายกต้องมาเป็นตัวแทนนะครับและน้องเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตปต มาหนองทองครับ ก็รู้สึก ขอบคุณแล้วก็รู้สึกว่า น่าจะเป็นทางแรกที่ เครื่องมือชิ้นนี้ครับจะได้ถึงจะได้บริการพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนไข้นะครับจริงๆนะครับการย้อนหลังนิดว่ารพตนี่ดูแลสุขภาพประชาชนในที่นี้ถ้าประชากรทั้งหมดทั้ง สี่พันห้าร้อยกว่าคนที่ต้องดูแลอยู่แต่ผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มติดเตียงที่จะต้องดูแลพิเศษนี่ครับก็มีอยู่สามสิบกว่ารายตอนนี้แต่ในสามสิบกว่ารายนั้นบางครัวบางครัวเรือนก็เขาก็สามารถดูแลตัวเขาเองได้ได้ได้เต็มรูปแบบแล้วแต่ส่วนไหนที่เขาคาดส่วนไหนที่เรียงโดยโอกาสดูการเข้าถึงก็อย่างน้อยแต่เราก็จะไปเติมเต็มให้โดยปั้นพี่น้องอสมคือเขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเฉพาะเรื่องอยู่แล้วแต่คิดว่า สโมสรโรตารีเป็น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 สโมสรที่ มีประโยชน์กับองค์กร โดยเฉพาะเด็กเรียนและว่าโรงเรียน ต่อไปก็อาจจะได้รู้จักรพตขึ้นว่ารพตก็ต้องดูแลทุกภาคประชาชนเหมือนกันถ้าเมื่อเด็ก สุขภาพดี เด็กมีสติปัญญาดีมีเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัย ทีนี้คนเราในกลุ่มไปที่รพตดูแลอยู่ก็น่าจะมีอะไรที่ทางสโมสรโรตารีได้ดูแลเราไม่ได้บอกว่ารพตต้องดูแลอยู่อยู่แยะมากมายแต่อย่างไรก็เป็นหนึ่งไม่ที่ดีว่ารพตก็สโมสรโรตารีได้มาดูแลประชาชนแล้วได้เข้าถึงแล้วได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วนะครับที่นี่ก็ถือว่าเป็นที่ทางการหมาครับแล้วก็อยากว่าพวกมาจะเกษียณกันยานี้แล้วนะถ้ามีโอกาสนะก็จะยังอยู่ในพื้นที่พวกมันบางทีก็อยู่พื้นที่อะไรแต่บางทีก็จะรวมต้องช่วยดูแล
ครับ
คนในพื้นที่กับรพตนี่นะครับครับนอกจากโรงเรียนแล้วครับขอบคุณมากในนามของรพตบ้านมองทองในในในวันนี้ครับการหลายๆฐานครับผมไปนั่งคุยบ้านผีแกจะช่วงรับช่วงช่วงหลังเลยนะอ่าโอเคครับขอบคุณมากครับก็ยินดีนะใช้สิ่งนี้ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดครับและจะผมจะต้องดูแลให้ดีเพื่อไม่ใช่ใช้เร็วลำบุกริ้วมันต้องบำรุงรักษาด้วย
ครับ